เดี๋ยวตกใจมากเลยอ่ะสคบคุ้มครองผู้บริโภคสวัสดีค่ะเข้ามาสอดส่องค่ะเธอมีสคบมาพิมพ์ด้วยอ่ะ เราขายไม่มีโฆษณาเกินจริงนะคะสคบสวัสดีค่ะ มีปัญหาอะไรสคบเข้าไปคุยกับทนายฉันได้ค่ะทนาย60คนอยู่ในไลฟ์สดตอนนี้กำลังดูอยู่สคบสรรพากรก็มาสรรพากรนะคะคุยปรึกษาทนายได้ทนายอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ ทนาย60คนจ้างต่อ1ไลฟ์นะคะกพอก็มานะคะสปชก็มานะสำนักงานปปงก็มาหลายเยอะเลยนะคะ หน่วยงานของรัฐมากองอยู่ที่นี่หมดเลยนะคะสรรพากรสวัสดีค่ะ เสียภาษีถูกต้องค่ะ รถหรูชื่อใคร ไม่มีชื่อค่ะตอนซื้อมาเขาก็ใส่ถุงกอบแกบมาให้ถุงกอบแกบมาให้ สรรพากรเชิญมาตรวจสอบเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะเนี่ยมีอยู่8คัน สวัสดี 6,600 คนด้วย ทนายไม่ว่างคืนนี้ทนายติดเล่นแข่งนะคะ ทนายลางาน4คนไปเล่นแข่งอยู่วงเดียวกัน สู้คดีจนชนะ ในศาลฎีกา ถ้าไม่มีทนายติดต่อมาหาฉันได้ ฉันมีคอนแทคทนายอยู่ 4,000 คน ฉันจะส่งไปช่วยเหลือเธอ นะ ขอให้เธอโชคดี ฉันไม่ได้เม้นอะไร ฉันไม่ได้เม้นอะไรฉันแค่ถาม เธอจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้แต่เธอตอบมาแล้วแต่ฉันก็อ่านแล้วแต่ฉันไม่ได้อ่านออกอากาศ ขอให้เธอโชคดีนะ เราอาจจะอยู่แดนเดียวกันก็ได้ เผื่อเราสู้คดีแล้วไม่ชนะ เนี่ยก็ฟ้องแน่นอนค่ะเพราะ ทนาย400คนจ้างให้คุ้มค่ะ ทนายในสภาทนายความเนี่ยอยู่ที่ฉันเนี่ย400คน ใช้หมด ฟ้องฉ่ำ